ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับหนังสือชีวิตใหม่ ตอนที่ 23 บทส่งท้าย การเดินทางตามความฝันของผมในครั้งนี้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ตามที่วางแผนเอาไว้ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ผมมีความสุขมาก เพราะได้พบได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ในหลาย ๆ ด้าน ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาจนถึงวันนี้ชีวิตผมพบกับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และภูมิอากาศอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ผมออกจากรถบ้าน ผมจะมีผ้าขาวม้าติดตัวไว้เสมอ ไม่ว่าแดดจะร้อนเพียงใดก็ตาม ผมก็จะใช้ผ้าขาวม้าคลุมหัวกันแดด หรือถ้าฝนตกก็ใช้คลุมกันฝนได้ แต่ที่แน่ ๆ คือเมื่ออยู่ในที่อากาศเย็น ผมจะใช้ผ้าขาวม้าคลุมตัวทันที ผมจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหนาวนาน เพราะอากาศทำให้เป็นหวัดได้ ในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา ผมเคยป่วยเป็นหวัดแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น อีกอย่างที่ผมจะต้องมีประจำตอนกลางคืนขาดไม่ได้คือ ไม้ไฟฟ้าตียุง เพราะยุงมักจะชุมในช่วงหัวค่ำ หรือถ้านอนหลับแล้วมียุงมากัด ผมจะใช้ไม้ไฟฟ้าตวัดไปมาในอากาศสัก 10 ครั้ง จะมีเสียงดังแป๊ะๆ เป็นอันว่ายุงที่รบกวนผมได้ตายไปแล้ว ทำให้ผมนอนหลับได้สบายขึ้น และจะตวัดแบบนี้ทุกครั้งที่ผมถูกยุงกัด ทั้งผ้าขาวม้าและไม้ตียุงมีประโยชน์ อีกทั้งราคาก็ย่อมเยาเพียง 99 บาท ผ้าขาวม้าก็เพียง 80-90 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งถูกทั้งดี ขอปิดท้ายด้วยเรื่องราวของรถบ้านและกองคาราวานของเรา ขบวนรถคาราวานมีด้วยกัน 3 คัน ประกอบด้วยรถนำขบวนซึ่งเป็นที่ทำงานและห้องนอนของผม มีที่ประชุม 5 ที่นั่ง ห้องนอนของแขกบนหลังคา คันที่ 2 เป็นรถออฟฟิศ เป็นที่ทำงานของพนักงาน ห้องประชุมใหญ่ 9 ที่นั่ง ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องนอนของพ่อครัว คนขับรถ คันสุดท้ายเป็นรถพนักงาน เป็นห้องนอน ห้องทำงานของพนักงาน 7 คน รวมทั้งห้องพยาบาล สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ห้องน้ำ ประกอบด้วยห้องอาบน้ำ อ่างล้างมือ และโถส้วม ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าของเสียเพื่อให้สะดวกแก่การทำความสะอาด แต่เมื่อต้องใช้งานจริงกลับไม่ได้สะดวกทำให้ต้องเปลี่ยนใหม่ แหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้น้ำมันดีเซล เครื่องซักผ้ามี 1 เครื่องขนาด 20 กิโลกรัม ห้องครัวทำจากสแตนเลสทั้งหมด มีอุปกรณ์ถ้วยชาม จานชาม สามารถทำอาหารเลี้ยงแขกได้ประมาณ 20-30 คน ประกอบด้วยเตาแก๊ส 2 หัว เตาไมโครเวฟ 1 เครื่อง ตู้แช่แข็งสำหรับแช่เนื้อและตู้เย็น 1 ตู้ ความบันเทิงในรถทุกห้องมีวิทยุทั้งหมด พร้อมลำโพงในพื้นที่ส่วนกลางของรถแต่ละคัน มีทีวี เครื่องเล่นดีวีดี และคาราโอเกะพร้อม